ก็กลับมากันอีกครั้งนะครับกับ เกม Soul Land Advent of the God นะครับ ซึ่งในครั้งนี้เนี่ยผมจะมา อยู่กับกิจกรรมนะครับรูเล็ตนะครับกิจกรรมที่เข้ามาได้ประมาณ 6 วันแล้วนะครับของสำหรับ เซิร์ฟ 34 ของผมเทียนโต 34 นะครับ ก็คือที่ผมรอ 6 วันเนี่ยเพราะว่ามันให้ฟรีทุกๆครั้งนะครับไอ้วิทยาลัยข้างบนครับห้องรับวิทยาลัยมันให้ฟรีวันละอันใช่ไหมและเหตุผลที่ผมรอให้มันได้ฟรีครบ5อันเนี่ย เพราะว่า เราจะกดจับ5ครั้งครับ ถ้าสมมุติคุณเล่นกิจกรรมนี้โดยการกดจับ1ครั้งเนี่ย กดในหน้ารูเล็ตเนี่ยกดไปปุ๊บแบบ1ครั้งมันจะรีครับมันจะรีไปเลยผมแนะนำนะถ้าจะเล่นน่ะให้เก็บครบ5หรือให้ซื้อไอ้ตาเนี่ย5ถ้าจะเล่นนะแต่ผมคิดว่ามันไม่คุ้มมากเพราะว่าไอ้ตาเนี่ยมันแพงโคตรนะ 3,000 เซตเลยต่อ1ชิ้นนะ ซึ่งอาจจะไม่คุ้มแต่ถ้าคุณ รอได้ฟรีเนี่ยมันก็จะได้7อันครับเพราะว่ามันแจกวันละอันอยู่แล้วไงแล้วมากิจกรรมมัน7วันนะครับอันนี้ผมก็ครบ5อันแล้วแล้วเดี๋ยวลอง มาลองสุ่มกันดู อย่างที่บอกไปเนี่ยถ้าสมมติเรากด5ครั้งไปเนี่ย มันจะไม่รีในครั้งแรกครับมันก็จะไปเรื่อยๆ5ครั้งในหน้าของที่เราจะได้ตอนนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยผมเซตไปที่เป็น อาวุธลับสีแดงนะครับนี่คือน่าจะเอามาก การที่เราจะ สุ่มไอ้หน้านี้นะสุ่มไอ้หน้ารูเล็ตเนี่ยเราไปกดที่ตัวอย่างบอร์ดรางวัลนะแล้วเรากด reset บอร์ดรางวัลได้ครับจนกว่าจะขึ้นของที่เราต้องการอ่ะ ซึ่งของผมเนี่ย reset จนมันขึ้นไอ้นี่แหละ ธนูเทพจูกัดเหลียงนะครับ นี่คือของที่ผมอยากได้นะเดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าเราจะได้หรือเปล่า กด อ่ะโอ้โห1ครั้งได้ผงไปโอ้โหได้ไป โอ้โหเดี๋ยวครั้งที่4โอ้โหไม่ครั้งสุดท้ายได้อะไร โคตรเกลือ <laughs> พูดถึงเกลือเลยครับดูดิ แทนที่จะได้อาวุธ สีแดงนะฮะ อย่างเกลือเลยอ่ะ นะโอเค เจ็บแต่ไม่จบ เจ็บแต่ไม่จบหรือเปล่าอย่างนี้ เจ็บแต่ไม่จบหรือเปล่าจับอีก5ครั้งดีไหม เดี๋ยวผมลอง รีแล้วเดี๋ยวจับอีก5ครั้งให้ ผมรีเนี่ยกดรี <laughs> โอ้โหโอเคออกมาแล้วอ่ะ ทีนี้แหละทีนี้ เดี๋ยวผมลองอีก5 ครั้งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาเติมเงินแบบ อ่ะ ทีนี้ผม มาแล้วผมใช้เพชรซื้อแม่งเลย5 ครั้งอ่ะเราลองมาดูอีกรอบอันนี้คือผมพอนะโคตรเปลืองเลยอ่ะ เหี้ยแม่งใช้ 15,000 เลยอ่ะนะ โอเคไป go เฮ้ย ไม่ได้เลยเหรอ สุดท้ายโอ้โห โคตรอย่างเกลือครับผมบอกได้เลยนะ <laughs> โคตรเปลืองโคตรเปลืองอ่ะ โอเค นะได้อาวุธลับเราใช้แต้มจนแบบเยอะมากอ่ะจนมันได้ปลดล็อกไอ้แต้ม20นี้ได้อาวุธลับสีส้มมาอันนึง ไม่ดีเลยโคตรเปลืองเลยครับผมบอกเลย โคตรไม่ปีไม่ดีเลยสำหรับครั้งนี้โอเค ก็อย่างที่เห็นนะ ได้อาวุธลับมา1ชิ้นนะครับ กับเพชรโคตรเปลืองเป็นหมื่นนะ ได้อาวุธลับไหนอาวุธลับสีส้มมา1ชิ้นสีม่วงมา1ชิ้นโคตรเปลืองเลยอ่ะ <laughs> ก็คือสุ่มไป10 ครั้งอ่ะ แม่งไม่ออก โอเคอย่าไปเชื่อเกิน 50% เท่านั้นแหละครับก็อย่างที่เห็นโอเคสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรไปกันก่อน ขอบคุณท่านผู้ชมครับ